ความโค้กยังไม่ทันจบ หาจุดจบ 39 เม็ดยังไม่ได้ อีกหนึ่งชีวิตจากฝีมือมนุษย์ พี่ปลาแอดมินกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่ารายงานจากพื้นที่ว่า พบช้างป่าวัย 15 ปีล้ม เมื่อเวลาประมาณ 1 ทุ่มในวันที่ 21 เมษายน 2565
ตรงจากต้นเสาเลยนะคะ
สถานที่เกิดเหตุหมู่ 1 ตำบลบ้านคลองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ถูกกระแสไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์ ที่ขึงด้วยลวดในพื้นที่สวนขนาด 80 ไร่ ก่อนเกิดเหตุ จิตอาสาและชาวบ้านได้ยินเสียงช้างร้องดังมาก จึงรีบออกมาดูพบว่าช้างวัยหนุ่มสิ้นใจแล้ว หลังเกิดเหตุได้ประสานงานแจ้งความตำรวจเพื่อตรวจสอบพื้นที่ในอำเภอโป่งน้ำร้อน หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว ร่วมตรวจสอบและพิสูจน์หลักฐาน หลังจากนั้นก็จะทำการเคลื่อนย้ายช้างไปที่หน่วยพิทักษ์ป่าเขาตะคงเพื่อชันสูตร ไม่ว่าเราจะช่วยกันรณรงค์เยอะมากสักเท่าไหร่ ปัญหาคนกับช้างป่าก็ยังจะไม่มีวันจบ เพราะคนหากิน สัตว์ป่าก็หากินคำว่าเราไม่เบียดเบียนกันและกันมันใช้ไม่ได้แล้วครับ ตราบใดที่พื้นที่ป่าถูกลุกล้ำออกไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าพื้นที่หากินของสัตว์ป่าก็จะลดน้อยลง จนท้ายที่สุดป่าหมด เหลือแต่พื้นที่ชาวไร่ และมันก็จะเป็นปัญหาที่บานปลายออกไปเรื่อยๆ การแก้ปัญหาการออกหากินนอกพื้นที่ของสัตว์ป่า เป็นนโยบายหลักในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน หลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน พยายามหาวิธีการแก้ไขและลดปัญหาอย่างยั่งยืน แต่การดำเนินการต้องใช้เวลา เสียงตอบรับในการแก้ไขปัญหาเริ่มมีมากขึ้น ได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชน แต่คนทุกคนไม่เหมือนกัน เมื่อมีความเกลียดชัง ผสมกับความแค้นที่ถูกทำลาย จึงใช้วิธีการแบบผิดๆแล้วก็ผิดจริงๆครับ สำหรับคดีนี้ผมเชื่อว่าเขาจะถูกลงโทษ เพราะหลักฐานมันชัดมาก ต่างกับโค้กที่ต้องตายอย่างมีปริศนา 39 เม็ดในร่าง ใครเป็นคนยิง ขอขอบคุณกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ทำหน้าที่คอยดูแลช่วยเหลือสัตว์ป่าถึงแม้ว่าจะเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆที่ตั้งใจทำเพื่อสัตว์ป่าแต่ก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญที่สามารถช่วยเหลือสัตว์ป่าได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ ตอนนี้กลุ่มอนุรักษ์ยังคงเปิดรับการช่วยเหลืออยู่นะครับเข้าไปที่กลุ่มอยู่ด้านล่างคลิปผมมีรายละเอียดไว้ให้แล้วครับเพราะภารกิจไม่เคยจบครับ
มาเลยก็มาดีครับ เออมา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  มาก็มาดีครับเออมาใกล้ๆมาใกล้มาใกล้มาใกล้
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด
โอ้โห หล่อได้เฮียเฮ้ย
24 ชั่วโมงนะครับที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็มาดีครับ โอ้เต็มจอเลยมึง